ถ้าผมหาเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านมาได้ด้วยตัวเอง ผมจะยินดีเอาไปให้คุณทักษิณและบอกหยุดทำร้ายประเทศไทย
When I find myself in times of trouble, Mary comes to me, working words of wisdom, let it be. In my hour of darkness, she's standing right in front of me, working words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, ช่างแม่มัน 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 yeah ช่างแม่มัน There will be an answer ช่างแม่มัน Though they may be parted, there's still a chance that they will see. There will be an answer. ช่างแม่มัน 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 ช่างแม่มัน
ช่างกี่กิโล
จะเป็นจะตายก็ช่างแม่มัน ช่างแม่มัน
ช่างแม่มันเป็นกิโล
โลละสามบาท
ถือเป็นผลงานเพลงที่ผสมผสานระหว่าง
ใครจะจงใจมองข้ามชีวิตประชาชน
เนื้อร้องภาษาอังกฤษและเนื้อร้องภาษาไทย
ก็ให้เขาแสดงออกมา แต่สำหรับผมสำหรับเรา
ให้ความสำคัญกับการชั่งน้ำหนักอย่างถึงที่สุดครับ
สำหรับคนที่เป็นประชาชนด้วยกันเราลืมสิ่งนี้ไม่ได้ ประชาชนถูกฆ่าตายท่านผู้มีอำนาจทั้งหลายยังหลับสบายอยู่ดีหรือ
ช่างแม่มัน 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 yeah ช่างแม่มัน There will be an answer ช่างแม่มัน รู้ไหมว่าทำไมไม่เครียด เพราะรู้จักคำว่าช่างแม่มันไง ถ้าอะไรก็ไม่รู้จักช่างแม่มันนี่ก็ไม่เครียดตายเลย เดี๋ยวจะมีอีกเพลงหนึ่งให้รู้ว่าไม่เครียดเพราะอะไร
ผักไหนจะขวางปลองดอง ช่างแม่มัน
คิดได้ยังไงวะ
ผักไหนขวางแก้รัฐธรรมนูญ
โอ้
ช่างแม่มัน
อ่า
ก็เป็นความอัจฉริยะของท่านรัฐมนตรีนะครับ
นี่ ผู้หญิงมาช่วยหน่อย